Drop it.
สวัสดีครับเด็กๆมาพบกับ Krubig เหมือนเดิมนะครับกับวิชาประวัติศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะครับในชั่วโมงที่แล้วนะครับเราเรียนเรื่องการเมืองการปกครองในสมัยอยุธยานะครับแต่เป็นในช่วงของตอนต้นในชั่วโมงนี้นะครับเราจะยังคงอยู่ในการเมืองการปกครองเหมือนเดิมนะครับแต่เราจะเลื่อนมานะครับในสมัยอยุธยาตอนกลางถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะครับหยิบหนังสือขึ้นมาเลยนะครับระยะที่สองนะครับการเมืองการปกครองสมัยอยุธยาตอนกลางช่วงที่มีการจัดปฏิรูปนะครับระบบบริหารราชการแผ่นดินในสมัยของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถซึ่งสาเหตุของการปฏิรูปการปกครองมีดังนี้นะครับ หนึ่ง อาณาเขตของกรุงศรีอยุธยามีการขยายออกไปกว้างขวางกว่าเดิมมากทำให้ประชากรมากบ้านเมืองนะครับขยายตัวสังคมมีความซับซ้อนจึงต้องจัดระบบการปกครองให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับส่วนข้อที่สองนะครับการที่กรุงศรีอยุธยามีอำนาจเหนือสุโขทัยและเขมรทำให้มีเจ้านายขุนนางและพราหมณ์จากสองดินแดนนี้นะครับเข้ามาอาศัยอยู่ในราชสำนักอยุธยาดังนั้นกรุงศรีอยุธยาจึงได้เรียนรู้วัฒนธรรมตลอดจนมีการปฏิรูปการบริหารราชการแผ่นดินในเวลาต่อมาสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถทรงจัดระเบียบการปกครองและการบริหารราชการแผ่นดินใหม่โดยเน้นการรวมอำนาจสู่ศูนย์กลางแยกงานฝ่ายทหารและฝ่ายพลเรือนออกจากกันด้วยนะครับต่อมานะครับสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถท่านได้ทรงจัดระเบียบการปกครองและก็การบริหารราชการแผ่นดินใหม่อย่างที่บอกนะครับโดยเน้นการรวมนะครับอำนาจสู่ศูนย์กลางแยกฝ่ายทหารและก็ฝ่ายพลเรือนออกจากกันนะครับฝ่ายทหารมีสมุหพระกลาโหมเป็นหัวหน้าดูแลกิจการทหารภายในหัวเมืองต่างๆฝ่ายพลเรือนมีสมุหนายกเป็นหัวหน้าดูแลกิจการพลเรือนและจัดตุสดมเปลี่ยนจากกรมเวียงนะครับเป็นนครบาลกรมวังเป็นธรรมาธิกรกรมคลังเป็นโกษาธิบดีและกรมนาเป็นเกษตราธิการครับการปกครองหัวเมืองที่ปฏิรูปขึ้นใหม่นะครับท่านได้นะครับแยกหัวเมืองนะครับเป็นสามชั้นนะครับก็คือหัวเมืองชั้นในนะครับเรียกว่าเมืองจัตวายกเลิกนะครับเมืองลูกหลวงนะครับที่มีมาแต่เดิมและขยายอำนาจเมืองเมืองหลวงนะครับออกไปการปกครองนะครับผู้ปกครองเรียกว่าผู้รั้งส่วนใหญ่นะครับจะเป็นขุนนางนะครับที่มาจากกรุงศรีอยุธยา ต่อไปนะครับเป็นหัวเมืองชั้นนอก หรือเมืองพญามหานครนะครับ เมืองที่อยู่ถัดมานะครับจากหัวเมืองชั้นในออกไปนะครับ แบ่งออกเป็นชั้นเอก โท และตรี ตามความสำคัญนะครับและขนาดของเมือง ซึ่งเจ้าเมืองนะครับจะเป็นเจ้านายหรือว่าขุนนางนะครับที่มาจากเมืองหลวง ต่อไปนะครับก็คือหัวเมืองประเทศราชนะครับ เป็นเมืองต่างชาตินะครับที่ต้องถวายบรรณาการนะครับ ให้กับกรุงศรีอยุธยานะครับ หรือว่าเป็นพวกเครื่องราชบรรณาการนั่นเองนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ อันนี้คือการเมืองการปกครองนะครับในสมัยอยุธยาตอนกลางนะครับ เดี๋ยวให้นักเรียนนะครับ ศึกษาเนื้อหานะครับที่สอนไปเมื่อข้างต้นนะครับ แล้วชั่วโมงต่อไปนะครับ เราจะมาศึกษาในเรื่องการเมืองการปกครองในสมัยอยุธยาตอนปลายสำหรับชั่วโมงนี้ สวัสดีครับ